แบรนด์นพเก้าสอน step ที่พอเราเข้าไปเรียนรู้อะค่ะดาเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ในบ้านต้นกล้านพเก้าสองถ้าคุณฟังดีๆห้าบทเรียนพี่พรหรือเจ้าของแบรนด์นพเก้าอธิบายขั้นตอนการทำงานแบบมีที่มาที่ไปเป๊ะ คุณต้องโพสต์อย่างนี้คุณต้องช่วยเหลือตัวเองคือคุณต้องโพสต์เป็นคุณต้องเรียนรู้เป็นคุณต้องทำด้วยตัวคุณเองซึ่งใครหลายๆคนที่ก้าวเข้ามาแล้วแบบ ประเภทขี้เกียจอะคุณเข้าใจไหมคนประเภทขี้เกียจที่แบบอุ้ยทำไมต้องเรียนรู้อะไรเยอะแยะอุ้ยฉันลงทุนตั้งเยอะฉันเอาเงินมาลงทุนเปิด dealer ทำไมไม่ช่วยฉันขายทำไมไม่โยนยอดบ้างทำไมไม่หาลูกค้าให้ฉันบ้างดูสิแบรนด์อื่นเขามีแบบโยนยอดอยู่โยนยอดไม่มีแบรนด์นพเก้าไม่มี ขายด้วยตัวเองและการลงมือทำด้วยตัวเองแต่มีลมใต้ปีกสนับสนุนมีแม่ทีมคอยให้คำปรึกษาคอยเป็นพี่เลี้ยงสนับสนุนไปทุกตลอดเส้นทางอะค่ะเรามีแบบนี้ บางคนช้าบอกว่าช้าเกินไป ไม่เอาอะมีมันมันช้าทำไมไม่มีระบบช่วยอะไรบ้างปีแรกๆเราเติบโตมาด้วยความเชื่อมั่นดายังคงเดินต่อกับนพเก้าแบบไม่แกว่งนะคะถามว่าในช่วงแรกเคยมีไหมที่ขายแบรนด์อื่นๆคำว่าขายแบรนด์ไหนมันไม่ผิดนะคะคุณคุณขายได้ถ้าคุณขายแบรนด์ไหนแล้วมันเป็นกำไรให้คุณในระหว่างที่คุณกำลังศึกษาตัวไหนที่คุณขายดีสินค้าไหนคุณก็ขายไปเถอะค่ะแต่คุณอย่าลืมว่าสิ่งที่คุณจำเป็นมากๆในโลกออนไลน์ที่ทำให้คุณโตและไม่ตายคือคุณต้องเลือกสินค้าที่ดีเอาสินค้ามาเป็นหลักอย่าเอาความรวยอย่าเอาการตลาดคุณอย่าลืมนะการตลาดเขาจะใส่โฆษณายังไงก็ได้เขาจะอัพบอกเนี่ยโปรแตกทริปท่องเที่ยวคนนั้นประสบความสำเร็จคนนี้ประสบความสำเร็จเอาเงินเอาทองมาโชว์คุณรู้ไหมว่าเงินจริงเงินปลอม ดาไม่เคยเชื่อมั่นในออนไลน์จนดามาเจอแบรนด์นพเก้า ซึ่งดารู้ว่ามันคือของจริง ใครจะไม่เชื่ออย่างไงเดี๋ยวดาจะเล่าข้างในให้ฟังนะดาคือพวกเดียวกับคุณนะ พวกเดียวกับคุณในที่นี้คือใครก็ตามที่ผ่านมาเจอในไลฟ์นี้แล้วคุณยังไม่เคยขายออนไลน์เลยคุณกำลังมองว่าฉันจะเลือกออนไลน์สักแบรนด์หนึ่งเนี่ยกูจะเลือกยังไงดีวะกูไม่พลาดอ่ะไม่โดนหลอกอ่ะไม่แบบพอเข้าไปแล้วอ่ะบางคนกลัวมากเลยบางคนก็อยากที่จะเข้ามาทดลองเช่นเหมือนแบรนด์นพเก้าซื้อสินค้าชิ้นเดียวค่ะชิ้นไหนก็ได้ค่ะคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้ฟรีกับอีกคำว่าเรียนรู้ฟรีเขายังกลัวคุณเชื่อไหมยังมีคนกลัวกลัวว่าเดี๋ยวพอเข้าไปแล้วเนี่ย เฮ้ยเขาจะมีกลยุทธ์วิธีการล่อให้เราเปิดหรือเปล่าวะกลัวแม้กระทั่งเราบอกว่าคุณไม่ได้เสียอะไรเลยนะคุณซื้อแค่สินค้าชิ้นเดียวแล้วคุณก็มาเรียนเรียนในที่นี้ก็เรียนออนไลน์อะเรียนผ่าน Facebook คุณอะคุณก็เข้าไปในกลุ่มแล้วคุณก็ไปกดนั่งเรียนไม่มีใครไปบังคับว่าคุณคะ ขณะนี้คุณเข้ามาเรียนรู้กับเราแล้วคุณจะต้องเปิดบิลกับเราเพิ่มขึ้นยี่สิบก็ไม่มีไม่มีระบบแบบนั้นคุณจะเรียนไปคือคุณจะซื้อสินค้าชิ้นเดียวแล้วคุณจะหายไปเลยก็ได้
เขากลัวเขากลัวคุณใส่ของอ่ะ
คุณไม่ต้องกลัว คุณซื้อชิ้นเดียวแล้วคุณบอกว่าห้าบทเรียนมันจะดีจริงหรือเปล่ามาลองเรียนรู้อะอย่างถูกสุดเลยเนี่ยเนี่ยสบู่เนี่ยน้ำนมข้าวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทท้ายคุณเข้ามาลอง
ใส่ ใส่ของมาก่อน
คุณซื้อสบู่เนี่ยกับใครก็ได้ แต่มองให้ดีนะ ถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยคนนี้ว่าที่แม่ทีมฉันในอนาคตแต่ฉันจะดูก่อนว่าแบรนด์นพเก้าเป็นแบรนด์สายขาวจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ฉันจะลองเข้าไปเรียนฟรีดู คุณอาจจะขายแบรนด์อื่นอยู่ หรือไม่ขายแบรนด์อะไรเลย ก็เข้ามาเรียนได้หมดเพราะเจ้าของแบรนด์เขาบริสุทธิ์ใจ
คือเข้ามาดูปุ๊บก็รู้รู้หลายๆอย่าง
บริสุทธิ์ใจเพราะอะไรคะ เขาไม่ได้ต้องการอะไรจากคุณ คุณจะเข้ามาเรียนวิชาเขาแล้วเอาไปขายสินค้าแบรนด์คุณก็ยังได้เลยคุณดูความใจนะ
คือจิตจิตตั้งต้นแกตั้งตั้งแต่แรก
คุณดูจิตตั้งต้นของผู้บริหารนะ ของเจ้าของแบรนด์นพเก้านะ ว่าเขาสุดแค่ไหน ดาเนี่ยได้ใจเพราะสิ่งนี้ คุณเชื่อไหม จนวันหนึ่งดาตัดสินใจกับตัวเอง ไม่มีแบรนด์ไหนเหมือนนพเก้า ดาไม่ได้บอกว่าแบรนด์อื่นไม่ดีนะ ย้ำอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวจะมีมาม่าเกิดขึ้น ดาไม่ได้บอกว่าแบรนด์อื่นไม่ดี ทุกแบรนด์ดีค่ะ มันขึ้นอยู่กับจริตคุณ แต่สำหรับดา ดามองว่าแบรนด์นพเก้าแม่งโคตรตรงไปตรงมาว่ะ มันตรงๆ ไม่มีการแบบว่าที่จะมาบิ้วคุณหรืออะไร ไม่ ใครทำเท่าไหร่เท่านั้น จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ เฮ้ยมันดีอ่ะ เราอ่ะไม่ชอบถูกใครบังคับ และเราก็ไม่ชอบบังคับใคร ดาเป็นสไตล์นี้นพเก้าจึงตอบโจทย์ ดาก็เลยค่อยๆตัดแบรนด์อื่นออกไปทีละแบรนด์ ทีละแบรนด์ ทีละแบรนด์
เหมือนเหมือนเลือก choice นะเหมือนทำข้อสอบอะเลือก choice
แล้วเหมือนเลือก choice เหมือนเลือก choice ให้กับตัวดาเอง ดาถึงไม่ได้ว่าใครเลย ตอนนี้คนที่เพิ่งก้าวเข้ามาในโลกออนไลน์ใหม่ๆ ใครจะขายหลายแบรนด์ ดามองว่าเอาเลยค่ะ แต่ขายแล้วศึกษาให้ดี ดูให้ดีมีสติ มีสติ เพราะตอนนี้มีการฟ้องร้องกันหลายแบรนด์แล้วนะคะ ที่ฟ้องร้องกันเกี่ยวกับกรณีแบบนี้ค่ะ แต่ดาบอกแล้วไง เหมือนเพื่อนดาตอนนี้ถอยแล้ว ถอยแล้ว และดายังอยู่ ทำไมดายังอยู่ เพราะดายึดไงสินค้าเราดี สินค้าคือตัวสำคัญที่สุด ถ้าคุณจะขายของในโลกออนไลน์แบบยั่งยืนยาวนาน